มา สวัสดีครับ อยู่กับผม Mimik Channel นะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox เนาะ เซิร์ฟ King Legacy เช่นเคย เย่ วันนี้ผมจะมา ทำการตื่นผลลาวา แล้วก็รีวิว skill ด้วย อ่า แล้วก็ วิธีการสู้บอส ที่เราต้องไปตื่นผลน่ะ เนาะ เออ ผมจะลองวิธีเดียวกับ ไอ้ผลน้ำแข็งคลิปก่อนหน้านั้นเนาะ แล้วก็การตื่นผลลาวาเนี่ย สิ่งที่จำเป็นก็คือ หนึ่ง หน้ากากลาวา สอง ผลลาวา ไอ้หน้ากากลาวาเนี่ย เราสามารถฟาร์มหาได้จากเกาะข้างๆ น้ำแข็งเลยเนี่ย เห็นไหม ก็คือตีลูกน้องสี่ตัวเหมือนกันเลย แล้วบอสมันก็จะอยู่ในนู้น ตีหางคิดตัน เอาไปใส่ เอาไปให้ quest แล้ว แล้วเราก็จะได้สู้กับบอสเนาะ บอสก็จะมีโอกาส drop หน้ากากลาวามาให้ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ อ่า ซื้อดีกว่า ถูกกว่า ไม่เสียเวลาด้วย แต่อันนี้ผมอยากหาด้วย ด้วยตัวเองเนาะ ก็เลยมาฟาร์มเอา อือ โอเค เดี๋ยวผมจะฟาร์มจนกว่าจะได้ลูกแก้วมานะ เอ้า ได้พอดีเลย โอเค <laughs> โอเค พอเรานี่ มันจะเป็นอย่างนี้ คริสตัลสีแดง นี่เห็นไหม ถือยื่นให้ดู อ่า เหมือนกันครับ เอาไปให้ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี เขาก็จะ ปาบอสมาให้ แล้วเราก็ไปสู้แค่นั้น ปึ๊บ ปิดแชทไปก่อน เนี่ย แล้วก็ทำการสู้บอสฆ่าบอสเนาะ เดี๋ยวผมตัดให้ตอนผมได้หน้ากากแล้วนะ
Two thousand years later.
ยี่ได้หน้ากากแล้ว ยี่ ไวกว่า ไวกว่าไอ้เจ้าอะไรนะ หน้ากากน้ำแข็งอีก นี่นะ เป็นอย่างนี้ หน้ากากโอนิ หน้ากากยักษ์ <laughs> ใส่หัวทีวีแล้วหน้ากากมันซึมออกมาอย่างนี้เลยวะ โอเคครับ ผมได้ผลลาวามาเรียบร้อยแล้ว นี่ ปึ๊บ เอาไว้ช่องห้าเลย กว่าจะได้ดูเอ่อมันนี้ผมตอนต้นคลิปกับตอนนี้นะ <laughs> แทบหมดตัว พอดีผมอยากเปิดเอง ไม่ ไม่อยาก ไม่อยากไปซื้อในกลุ่ม มันไม่กี่ตังค์หรอก ซื้อก็จบแล้ว แต่อยากเปิดเองนะ โอเค ต่อมาเรามาที่ที่ตื่นพลังเนาะ คุยกับลุงคนนี้ Awake Master คุณมีผลไม้แล้ว คุณต้องการท้าทายเลยไหม ต้องการจ้า มา เริ่มกันเลย โอเคมา เดี๋ยวผมจะใช้สูตรตีไกลเหมือน เหมือนของคลิป ตื่นผลน้ำแข็งอะนะ อ่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนดาบก่อน ผมจะใช้ดาบที่ทุกคนมี ไม่มีก็ฟาร์มหาได้อะ ดาบนี้เป็นกะเป็นดาบ ดาบนรกเนาะ ดาบผ่านรก ดาบฮิลซอส สามารถหาได้จากโอเด้ง ไปตีโอเด้งก็จะ drop มาเนาะ แล้วก็ดาบนี้ดาบมูลาก็ดีกว่าเยอะเลยนะ อ่า แต่ว่าเฮลซอสนี่น่าจะมีกันทุกคนอะ ไม่มีก็หาฟาร์มได้ โอเค ขั้นแรกพอเรามาถึงมาใน map แล้วให้เราเดินเป็นมุม map เลย นี่ แล้วก็เปิดฮาคิกดสตาร์ท รอ รอบอสมันมาตีเรา ตอนเนี้ยให้เราทำการตีแลกเลือดไปนะจนกว่าเราจะตายอ่ะ ไม่ต้องกลัว ตีแลกเลือดเลย ตีไปเรื่อยๆ ตีไป skill ไป ไม่ต้องกลัวตายนะ ยังไงเราก็ตายอยู่แล้วชีวิตแรก ชีวิตแรกนี่เราพยายามลดเลือดให้เขาน้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็หัวใจหลักก็คือต้องมาอยู่มุมมุมอย่างนี้นะ มุม map อ่า ตีไปเรื่อยๆ ฮาคิโหมดเปิดใหม่ ลดเลือดเขาให้มากที่สุดนะ นี่ตอนนี้สามแสนแปดละ อืม ถึงสี่แสนถึงห้าแสนไหม ชีวิตแรกชีวิตแรก <laughs> ลิ้นพันอย่างเงี้ย โอ้ ไม่ถึงห้าแสนไหม น่าจะล่วงก่อน เฮ้ย ถึงไหมห้าแสนนะ โอเค ชีวิตแรก ผมทำ damage ได้ห้าแสนสาม ห้าแสนสี่นะ ห้าแสนห้า เปิดฮาคิ จับต่อ ลดไปเรื่อยๆครับ หกแสนแล้ว โอเค ลดเลือดไปหกแสนหนึ่ง นี่เรารีบถอยมา รีบถอยมา รีบไปอีกมุมนึง นี่ เปิดมาแล้วรีบไปมุมตรงข้ามกับ กับบอสเนาะ เขาจะมองไม่เห็นเรานี่เห็นไหม ยืนนิ่งเลย นิ่งเลย อ่า เดินมาสักนิดหนึ่ง แล้วก็ขั้นตอนต่อไป เราต้องมีนะ ต้องมีเลยนะ ดาบไนท์เบด วี สอง หรือไม่ก็เป็นดาบฟินิกเบด ก็ถ้าไม่มีดาบ Night Blade ก็ใช้ดาบ Phoenix Blade ได้เนาะหาฟาร์มได้จากบิ๊กมัมที่เกาะโฮเค้กเนาะ ดาบ skill ไกลตอนเนี้ยที่ผมรู้อ่ะที่ผมเท่าที่ผมเท่าที่ผมรู้นะ มีแค่สองเล่มก็คือ Night Blade วี สอง วี หนึ่ง ไม่รู้ไกลเท่านี้หรือเปล่านะ เราก็จะได้ skill ฟรีๆเลยเนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่อง มันก็ยืนยืนนิ่งอ่ะ เราก็ปาดไปเรื่อยๆ ผมใส่สร้อยก่อนมันไม่แรงเลย อ่า ดาบ Phoenix ก็เช่นกัน แต่ดาบ Phoenix มันจะใช้ยากกว่านะเพราะว่ามันต้อง แม่นหน่อย กด X แล้วก็ยิงธนูใส่ นี่เห็นไหมมันต้องคุมเมาส์ด้วย เก้าพัน เห็นไหม ยิงยิงเนี่ยยิงแล้วมันดีดเมาส์มันดีด แต่ว่ามันก็ตีฟรีได้นะ ก็ใช้เวลาเยอะกว่าหน่อยหนึ่ง อ่า ประมาณนี้เนาะ ผมคิดว่าน่าจะทำได้กับทุกผลตื่นเลย อ่าเนี่ยใช้ใช้สูตรใช้วิธีเนี่ย ผมว่านะทำ ทำได้กับทุกผลนะทุกผลตื่นอะ สบายเลย วิธีเดียวใช้ได้ทุกผลเลย โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนจัดการเขาเรียบร้อยแล้วนะ
Three days later.
โอเคเรียบร้อย ชนะแล้ว เห็นไหม สบายครับ easy ยืนนิ่งเลย อ่า เอาทำไมมันวาร์ปมาเซิร์ฟหลักวะ โอเคผ่านเรียบร้อยแล้ว ผมขออนุญาตย้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่าใส่เคียวแป๊บหนึ่ง ก็คือการที่เราตีฟรีเนี่ยห้ามใจร้อนเด็ดขาดเลยนะ พอทำตามที่ผมบอกข้างต้นไปเรียบร้อยแล้วอะ ไอไอตอนตีฟรีเนี่ยห้ามใจร้อนไปตีแรกนะเห็นแบบเลือดมันเหลือน้อยเฮ้ยตีแรกแม่งเลย สกง skill แรกไปเลยอะไรไม่ได้นะ อย่าไปเข้าใกล้ เรา skill ไกลๆอะ save ไว้ก่อน ตายแล้วมันแล้วมันเสียเวลาเนาะต้องมาทำใหม่คือต้องคิดแบบว่า ไหนๆเราก็เสียเวลา ลดเลือดมันมาขนาดนี้แล้วอ่ะอีกนิดเดียวอ่ะจะเป็นอะไรไปเนาะ โอเค ตื่นตื่นเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้ผมก็จะซื้อ skill ให้หมดเลย สามร้อย ร้อยหนึ่ง สองร้อยเจ็ดสิบ ยี่สิบห้าโอเค ครบ ก่อนอื่นผม ขอรีวิว skill skill แบบยังไม่ตื่นก่อนเนาะ skill แมกมา skill Z อือ เป็นการต่อยไปข้างหน้านะ อุ๊ยอุ๊ยอะไรวะ อ๋อมัน skill skill ที่สองก็เหมือนกัน เป็น skill หมา มันจะเป็นหัวหมานะ skill สาม เป็นพื้นลาวาอย่างนี้แรงนะแรงมาก แล้วก็ skill สี่ skill ทำมาหากินเลย นี่ แมกมาดาวตก แรงใช้ได้แล้วก็ skill E เป็นบิน เรามาดูอ่า skill ที่ตื่นแล้วดีกว่า ผมก็ยังไม่เคย ไม่เคยเล่นเองเลยนะ ทำสดๆเลยเนี่ย หมัดทั้งห้าวัดอะไรคือหมัดทั้งห้าวะ ดูดิ โอ้ ต่อยไปหมัดชุดไปข้างหน้าห้าที โอ้สองหมื่นเจ็ดเลยเหรอ แรงนะเว้ย มันเป็นเล่นไปอย่างแรงเลย เฮ้ยเฮ้ย ขอดูอีกรอบเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูสองครั้งนะ ดู skill เลย นี่ต่อยไปห้าที อุ้ย damage แรงมากสองหมื่นเจ็ดอ่ะ ต่อไปก็หมัดลาวาไขว้ เป็นยังไง ปึ๊บอ๋อ หมื่นเก้าโอ้ก็แรงนะ เป็นการต่อยหมัดสองมือนะแล้วมันก็พุ่งไปโดนเขา อย่างนี้โอเค ต่อไปก็แขนลาวายักษ์ ยังไงโอ้ เป็นการง้างมือตบไปเลยสองหมื่นแปด แล้ว skill cooldown ไวนะเนี่ยเอากดผิดโทษโทษ อ่าดูไอ้ตัวนี้โดนก็ได้ แขนลาวายักษ์โอ้ ต่อไปก็หมัดสงครามลาวา ดูดิอ๋อ อ๋อโอเคโอเคผมนึกว่าจะต่อยรัวเว้ย พอเราตื่นตื่นตื่นผลแล้วมันจะต่อยเป็นการต่อยทีเดียวอะแล้วก็จะร่วงมาเป็นก้อนเลย เออ เจ๋งดิ อีกทีนึง นี่ไง ก็ใช้ยากเหมือนกันนะโดนแค่แปดพันเอง นี่ยัดเข้าไปทุก skill เออ เต็มเต็มนี่ลดเท่าไหร่สองหมื่นสี่ แรงนะแรงนะ แรงแรงทุก skill เลยเว้ย ผลตื่น โอเค ต่อไปก็ skill E โอ้มองไม่เห็นเลย เรียกตัวอะไรมาไม่รู้อะ แล้วก็ชนลงไปทำ damage ไหม น่าจะทำ damage นะ แต่ว่าคนไม่ค่อยใช้หรอกส่วนใหญ่ก็เอาไว้บินเนาะ โอเค งั้นก็ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ หากมีความผิดพลาดประการใด คำหยาบคายอะไรก็ตามที่ผมเผลอ พูดออกมาก็ขออภัยด้วยเนาะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อืม เจอกัน